ถ้าทำมาสักพักหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องสมาธินั่นแหละ สมาธิที่ถูก แล้วก็ความเข้าใจที่ถูกว่าสมาธิที่ถูก ไม่ใช่การเพ่ง มันคือความตั้งมั่น สมัยก่อนผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันนะ ว่าต้องเพ่งเยอะๆ แล้วเพ่งให้ ทำใจเคลิ้มๆให้มัน ลืมๆ เหมือนจะนอนหลับยิ่งดี ให้มันไม่รู้ตัวไปเลย ให้มันหายไปเลย ยิ่งลึกยิ่งดี มันเข้าใจผิดหมด ก็ ก็รู้ว่าเออสมาธิพอทำเยอะๆก็รู้ว่ามันคนหน้าตาสมาธิไม่เหมือนกัน แล้วสมาธิ บังคับ แต่ก่อนก็ชอบบังคับเหมือนกัน ถ้าไม่บังคับรู้สึกว่าเป็นคนไม่ดี ไปไหนก็ต้องบังคับให้มันทรมานตัวเองไว้ ต้องนอนเสื่อต้องอะไรนะ นอนเสื่อนอน อะไรทำตัวให้มันยากลำบากอืม ครับ จะเรียกว่าเป็นอะไรนะ ทำแล้วจะเป็น จะดูเป็นคนดีดู ดูเคร่ง ดูอะไรอย่างเงี้ยก็ จริงๆไม่เกี่ยวกันเลย คนละเรื่อง จริงๆทำธรรมดาสบายๆนี่แหละ แล้วทำบ่อยๆ ทำให้มันถูก ทำว่างๆทำว่างๆทำกลับเร็วกว่าไปบังคับ เอาจริงเอาจังนานๆทำทีนะ แล้วก็ทำทีก็ฟิตจัดเลยนะ ส่วนใหญ่ล้มเหลว ต้องค่อยๆทำว่างๆก็นั่งซ้อมๆทำ แล้วก็อย่าหากรรมฐานยาก เอากรรมฐานง่ายๆที่นึกเมื่อไหร่ นึกถึงเมื่อไหร่ก็ทำได้เลยอ่ะ อันนั้นจะทำแล้วมันจะพัฒนาเร็ว แล้วทำให้มันชำนาญ ทำบ่อยๆให้มันเกิดความชำนาญ พอเกิดความเคยชิน จิตมันมีธรรมชาติที่ว่าสอนได้ สอนแล้วเกิดความเคยชิน แล้วก็จะไหลไปตามความเคยชิน อันนี้มันเป็นพฤติกรรมของมัน ถ้ามันไหลไปตามความเคยชินเมื่อไหร่ ถ้ามันเราทำความชินที่ถูก มันทำเองแล้วมันไหลไปตามความชินตอนนี้ง่ายละ ชำนาญเคยชินจะรู้สึกตัว อยู่เฉยมันก็ไหลไปแล้ว ปั๊บเดียวมันก็ไหลไปตามความเคยชิน ก็รู้สึกตัวง่าย ว่างๆ มีอะไรกระตุ้นนิดนึงก็ตื่นขึ้นมาละ กรรมฐานที่ทำแป๊บก็ตื่น จิตไปสัมผัสอะไรหน่อยก็ตื่น อันนี้สบายแล้วตอนนี้ ภาวนาจะไม่ยาก เหมือนเราบังคับตลอด ชินที่บังคับ อะไรก็บังคับ อะไรก็เพ่ง ก็ตรงข้ามกัน ก็หลักการเดียวกันหมด